ตาก็ตาก็เราก็ไม่ขอทีนะ
อ่า อ่านหนังสือ คุณครูพลอย อืม
แล้วก็ก็นุ่มนี่
ตัวเล็กๆต้องเรียนหนังสือ
อ่ะนุ่นนุ่นนุ่นนี่ <laughs> อย่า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 แย่งลูกอย่าแย่งคนละเล่มลูก
เอาคนละเล่มเอาคนละเล่มไง
เอาไปแกะ
อืม
นั่นไงน้องเพชรเอานั้นนะ
นะ
น้องเพชร
น้องพลอยให้น้องเล่นด้วย
ดูนะ คุณไปนะ
พี่พลอย
น้ำเพชร
ให้น้องเล่น
นั่งคนละฝั่งไงลูกนั่งฝั่งเนี้ย
นี่นะนั่งนั่งคนละฝั่งนั่งคนละฝั่งนั่งด้วยกันได้
หนู หนูนั่งหันหน้า นั่งคนละฝั่ง อืม
ขอหน่อยไม่ขอ
เอาคนหนึ่งเอาคนหนึ่งมานั่งข้างบนนี่มาเอาหนึ่งมาข้างบนนี่มา เอาเพชรมาเพชรมานี่นี่ยายนั่งมานี่มาเอาเร็ว นี่ เนี่ย
พลอยขึ้นไปพลอยขึ้นไปเลย
นั่งตรงนี้ก็ได้นี่นั่งตรงนี้ก็ได้นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้โอเคยังไง เนี่ย นั่นแหละค่ะอ่านเลยค่ะ
ดูนะ
อืม
ไม่ได้กินน้ำไม่โซยะ
อืมชิงช็อกโกแลตที่ไหนอะลูก
มึงไปกินโซยะไม่สวย
ไม่ใช่ไปที่เชเว่นเหรอแล้วช็อกโกแลตที่เชเว่นเหรอ
แตม แตม
ยายก่อน
ยาแตม
จ๋า
ไม่ไปกิน
กินอะไรที่ไหนล่ะลูก
ไม่กินต้องไปโป๊ตรงเนี้ย
กินลูกอมใครกินลูก ใครกิน
พอเทไหม กินอู้อม
กินลูกอมแล้วอ้วกไหมลูก
กินลูกอม
อ๋อ
พี่เพชร
ปิงปิงน่ะมันมีหนังสือแล้วก็อ่านแบบว่าปิงปิงกินลูกอมลูกอย่างเงี้ยอะไรนี้เหรอคะ อืมใช่ใช่เออปิงปิงกินลูกอม
ปิงปิงกินลูกอม
เออคือเขาต้องอ่านหนังสือ อืม อย่างเงี้ยค่ะ เขาจำได้ที่ยายสอน ถ้าเขาอ่านหนังสือเขาจะอ่านปิงปิง
ปิงปิงไปโรงเรียนไหม
โอ้ยขอยบ่อยฟังมือเศร้านี่สั้นมาคัดไปคัดเท่าขอยว่าในลงคลิปอยู่
ไม่นอนนะ ตาโก้
เอาไว้คัดเท่าไปบดินจะไปไหนทวดเขาเป็นทวดเอาใส่ไม้คำก็มีหนูเห็นไหม
เนี่ยจ้ะ
ทวดจะไปโรงเรียนจ้า <laughs> ไปว่าทะเลลงที่ใส่สุดมือเศร้านี่ <laughs> เอออย่าทำน้องสิลูก
โอ้ พี่พลอย
ผิดไหม ผิดขอโทษเดี๋ยวนี้ขอโทษ
ขอโทษก็ก็อย่างเงี้ย
เอาใหม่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 ขอโทษยังไงเมื่อกี้นี่ไหนยายสอนยังไงลูก
ขอโทษค่ะก่อน
ขอโทษ
ขอโทษจ้าด้วย
ขอโทษค่ะ พูดก่อน
ขอโทษจ้าด้วยก่อน
พูดก่อน พูดก่อนขอโทษ
เอาพูดพูด
ไม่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 
ขอโทษจ้าก่อน
ไม่ไม่
เท
เพชรขึ้นด้วยไหม
ปวด
เพชรมาขึ้นเร็ว เพชรมาขึ้นกับแม่เร็ว อะไร
สวัสดีเช้าวันที่แปดวันอาทิตย์ที่แปดนะคะ
เอาเพชรกล่อมหน่อย โยกเยก น้ำท่วม
โยกน้ำท่วมปอดเหรอ <laughs> โยกเอกเอ้ย น้ำท่วมอะไรลูก เมฆ <laughs> ร้านไฟ คุณร้านไฟอยู่คุณ พี่น้อง โยกเยกเอ้ยเพิ่นกล้วยแม่เพิ่นกล้วยแม่ใส่ปี โยกเยกเอ้ยน้ำท่วมเมฆน้ำท่วม
จ๋า
เอาผีหน่อย
ที่ไหน
เอาผีทอมมี่
เอาผีซอมบี้ ไม่ ไม่มีอยู่ในนี้ไม่มีผีซอมบี้มีแต่เพลงแม่ไปเปิดเพลงให้ฟังอยู่โน้นอ่ะ
ช่วยคุณเมีย
อ๋อ
<laughs> ดัง